เพราะว่ามันเป็นโมเดลหลังจากที่บ้านใหญ่ได้รับบทเรียนจากการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว
อืม
นะ
ภูเก็ตเนี่ยยกให้ประชาธิปัตย์ไปเลย
ครับ
พวก
ครับ
นักการเมืองเราแบ่งกันเรียบพอเขาตั้งตัวได้แล้ว
ครับ
เสร็จเขาเลือกตั้งครั้งหน้านะ พรรคประชาชนเหนื่อย เพราะ พวกนักการเมืองเก่าๆรุ่นเก่าๆเขาเรียนรู้เร็ว
ครับ อืม
ครั้งแล้วเขาเพราะแพ้เพราะอะไร
ครับ
เห็นไหมชลบุรี
อืม
แยกแล้ว
ครับ
เฮงอยู่เฮงส่งเขตนี้คุณปื้มส่งอีกเขตนะเขาแยกกันแล้ว
อ่ะ ครับ อืม คือบ้านใหม่กับบ้านใหญ่กลับมาจับมือกันแล้วงวดที่แล้วไปตัดคะแนนกันเองสู้กันเองใช่ไหม
ถูก ระยองเห็นไหมปิตุเดชะแยกพี่น้องคนละพรรคเลย
ครับ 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 ครับครับ
เขาไม่มาตัดคะแนนกันเองแล้ว
อืม ครับครับ
เห็นไหมนู่น จันทบุรี
ครับ
ยกให้ธรรมนัสไปเลย
ครับ
เพราะเขาแบ่งแยกกันเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับครับเพราะว่ามันเป็นโมเดลหลังจากที่บ้านใหญ่ได้รับบทเรียนจากการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว
อืม
นะ
ภูเก็ตเนี่ยยกให้ประชาธิปัตย์ไปเลย
ครับ
พวก
ครับ
นักการเมืองเราแบ่งกันเรียบพอเขาตั้งตัวได้แล้ว
ครับ
เสร็จเขา